เอาละฮะ และจากผลโหวตคลิปที่ได้รับเลือกให้ทำก่อนก็คือ 20 ความลับของ Astro Toilet นั่นเองฮะ ซึ่งใช่ฮะ เอาจริงๆผมเคยพูดถึงเรื่องต่างๆของพวก Astro Toilet ไปแล้ว แต่ว่ามาในคราวนี้เราจะเก็บเรื่องกันทั้งหมดออกมาเป็นข้อย่อย 20 ข้อ ที่ถือว่าเป็นทั้งเรื่องลับและไม่ลับให้ครบ 20 ข้อ และบางอันผมจะเคยพูดไปในคลิปนู้นคลิปนี้แล้ว แต่มาในคราวนี้ ผมจะเอาที่ผมพูดกระจัดกระจายไปทั่ว ให้มาอยู่ในคลิปนี้ ให้คิดซะว่าเป็นคลิปเก็บตกความลับของพวก Astro Toilet ทั้ง 20 อย่างครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีครับ ในปัจจุบันพวก Astro Toilet จะจำแนกแบ่งแยกออกมาเป็นตามยศต่างๆ ตามหมวกครับ โดยปัจจุบันจะมีขั้นยศที่มีบ้างเป็น0บ้าง 1 บ้าง 3 บ้าง และ 5 บ้าง ซึ่งบ้างตั้งแต่ 0 1 3 5 ผมเคยทำเจาะลึกไปแล้ว ในคลิปรวมยศของพวก Astro Toilet เพื่อนๆสามารถไปฟังกันได้นะครับ และขั้นสุดท้ายที่ผมไม่เคยพูดถึงก็คือ ขั้นวงแหวนครับ ซึ่งในปัจจุบันวิกิได้เขียนทฤษฎีเอาไว้ว่า พวกวงแหวนทุกคนคือตัวละครที่มีขั้นสูงเกือบที่สุดในบรรดา Astro Toilet และไม่จำเป็นจะต้องใส่หมวกแบบพลทหาร หรือจะใส่ก็ได้ครับ ซึ่งผมคิดว่าในเรื่องของพวกวงแหวนน่าจะจริงครับ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นลุงจีแมนตอนเป็น Astro Toilet หรือปู่วิทหรือแม้กระทั่งเจดัชเชส Astro Toilet ทุกคนที่มีขั้นใหญ่ๆทุกคนจะมีวงแหวนทั้งหมดครับ และอีกเหตุผลหนึ่งที่มา support เรื่องวงแหวนได้ดีก็คือ ตอนที่แอสซิแลน Astro Toilet ถามดัชเชส Astro Toilet ว่าอยากเข้าร่วมสงครามไหม ในตอนที่ 76 นั่นเอง เพราะมันคือการถามความสมัครใจ ไม่ใช่การบังคับทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าดัชเชส Astro Toilet คือคนที่มีวงแหวนมียศสูงอย่างมากครับ ถัดมาเรื่องที่ 2 ใช่ฮะ ในปัจจุบันเป็นการยืนยันแล้วว่าปู่วิทย์และลุงจีแมนเคยเป็น Astro Toilet มาก่อน จากวงแหวนที่อยู่ข้างหลังนั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็นภาพไปในตอนที่ 70 ผ่านตัวของพี่คิริโตะครับ ซึ่งมันก็อธิบายได้หลาย ๆ อย่างครับว่าทำไมลุงจีแมนแกถึงได้ผูกพันกับปู่วิทย์ขนาดนั้น เรื่องที่ 3 จุดที่น่าสนใจ และเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปทั้งหมดเลยก็คือ หลังจากที่เราได้รู้ว่าตัวของปู่วิทย์เป็น Astro Toilet นั่นเองครับ เพราะหากเพื่อนๆจำได้ ในตอนที่ 70 ตัวของปู่วิทย์จะได้คุยกับ Secret Agent ด้วยเรื่องบางอย่าง แต่ในตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าปู่วิทย์คือเผ่า Astro Toilet แต่มาในตอนนี้เมื่อผมกลับมาย้อนดู ผมคิดว่าในฉากนี้ Secret Agent กับปู่วิทย์น่าจะคุยถึงเรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเผ่า Astro Toilet อย่างแน่นอนครับ จุดที่มันน่าสนใจก็คือ ตัวของ Secret Agent ถึงขนาดที่ปิดปากพี่คิริโตะเพื่อไม่ให้การมีอยู่ของเขารั่วไหลออกไปหาพวก Astro Toilet แต่กับวิดีโอคอลกับปู่วิทย์ที่เคยเป็น Astro Toilet มาก่อน ซึ่งถ้าไม่นับประโยคหลังที่ Secret Agent ขู่ปู่วิทย์ผมคิดว่าประโยคที่เขาพูดคุยกัน น่าจะมีใจความสำคัญอะไรบางอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่ 4 ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีทฤษฎีเกี่ยวกับจุดอ่อนของพวก Astro Toilet เยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะครับ เคยมีน้องคนหนึ่งที่มาเม้นใน channel พูดถึงว่าพวก Astro Toilet จะแพ้พวกคลื่นเสียง เพราะว่าตัวของ Astro Toilet ยังไม่เคยสู้กับพวก Speakerman เลยสักครั้ง เหมือนกับหลีกเลี่ยง แต่อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงที่สุดของพวก Astro Toilet ในปัจจุบันที่วิกิเขียนไว้ ก็คืออาวุธที่เป็นกรดครับเพราะมันสามารถหยุดความสามารถในการลอยตัวของพวกเขาได้ ดังที่เห็นได้จาก Scout Astro Toilet ที่พอโดนระเบิดถังน้ำกรดปั๊บ ขยับไม่ได้ปุ๊บ ก่อนจะตุยเย่ไป ในตอนที่ 75 แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าไม่ใช่น้ำกรดหรอก ผมกำลังคิดว่าไอพ่นของพวก Astro Toilet มันบางมากครับ คือบินเร็วก็จริง แต่อ่อนแอมาก อย่างในตอนที่ 76 ช่วง 1 นาที 23 วิที่พี่ลัด cameraman ของเรา ยิงบาซูก้าใส่ที่บินของเจ้าทูบ Astro Toilet เราจะเห็นนะครับว่า ยิงปั๊บนิ่งปุ๊บ ไม่บินหนีหรือพยายามขยับจุกอะไรพี่ลัด cameraman อีกเลย ทั้งที่พวก Astro Toilet จะเร็วมากแท้ๆ เรื่องที่ 5 สิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนไม่ได้สังเกตก็คือ ทุกครั้งที่ Astro Toilet ปรากฏตัวบนหน้าจอ พวกเขาจะส่งเสียงแปลกๆ ที่เหมือนมาจากนอกโลกครับ โดยเสียงจะเป็นแบบนี้ ผมเรียกได้ว่าเป็นกิมมิคเด่นของ Astro Toilet เลยครับ เรื่องที่ 6 ในการให้สัมภาษณ์ที่ Elite Cameraman ได้ทำกับคุณบูม คุณบูมได้กล่าวเอาไว้ว่า เรายังไม่เคยเห็น Astro Toilet ที่ทรงพลังที่สุดเมื่อนานมาแล้ว และในปัจจุบัน ผมคิดว่าเรายังไม่ได้เห็น Astro Toilet ที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกันครับ ผมคิดว่ามันจะต้องมีตัวละครที่โหดกว่า Duchess Astro Toilet อย่างแน่นอน เรื่องที่ 7 จุดที่คุณบูมแกกวนสุดๆก็คือเมื่อยูทูบเบอร์ชาวรัสเซียชื่อฟอร์เดลถามคุณบูมเกี่ยวกับจำนวน Astro Toilet ที่มี เขาตอบว่ามีเพียงพอ ซึ่งอาจจะหมายถึงพอที่จะทำลาย Skibidi Toilet และ The Alliance หรือพอที่จะพิชิตโลก หรือมี Astro Toilet เพียงพอแล้วก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเพียงพอน่าจะหมายถึงมีพวก Astro Toilet มากเพียงพอที่จะครองโลกครับ เพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้ และผมคิดว่ามี Astro Toilet อีกเพียบอยู่ในยานแม่ Astro Toilet แน่นอน เรื่องที่ 8 จุดที่น่าสนใจมากๆของพวก Astro Toilet ก็คือ Astro Toilet ทุกตัว มีม่านตาสีแดง หรืออุปกรณ์สีแดงไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะงั้นจุดเด่นของพวก Astro Toilet คือสีแดงครับ เรื่องที่ 9 ในบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆ Astro Toilet เป็นเผ่าไม่กี่เผ่าในเรื่องนี้ ที่ได้รับชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ คือเผ่า Astro Toilet โดยตั้งแต่ช่วง EP 53 ที่พวก Astro Toilet เพิ่งมาใหม่ๆครั้งแรก คุณบูมเกกใบว่ามันมีเผ่าใหม่มานะ ในคำอธิบายคลิป และในช่วงตอนที่ 60 ก็จะเฉลยว่าเผ่านี้คือเผ่า Astro Toilet นะ แสดงว่าคุณบูมแกอยากจะให้เรียกเผ่า Astro Toilet ว่า Astro Toilet จริงๆ และวางแผนเกี่ยวกับเผ่าใหม่ตั้งนานแล้ว เรื่องที่ 10 หากเราสังเกตดูดีๆแล้ว พวก Astro Toilet แทบจะไม่พูดหรือร้องเพลง Skibidi เลยครับ ต่างจากพวก Skibidi Toilet อย่างมาก และพวก Astro Toilet เอง ก็จะแทบไม่คุยกันด้วยภาษา Skibidi เลยหากไม่จำเป็น ส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาจะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาชาวโลกเสียมากกว่า เรื่องที่ 11 ระบบยศของกลุ่ม Astro Toilet จะชัดเจน และแฟร์อย่างมาก มีการเลื่อนขั้นให้สำหรับคนที่ทำผลงานได้ดี หนึ่งในตัวละครที่ได้รับการเลื่อนขั้นก็คือ Detainer Astro Toilet นั่นเองครับ จากที่มี 1 บั้งก็ขยับเป็น 3 บั้งทันที และใช่ฮะ กลุ่ม Astro Toilet จะนับบั้งแบบข้ามเลข คือ 1 3 5 ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 เพราะเรายังไม่เคยเห็นตัวที่มี 2 บ้างหรือ 4 บ้างเลยครับ เรื่องที่ 12 ปัจจุบันจำนวนตัวละครที่มีวงแหวนที่หัวมีทั้งหมด 5 ตัวครับ โดยแต่ละตัวล้วนมีตำแหน่ง หน้าที่และความสามารถที่โกงมากๆทุกตัวครับ โดยจะมีทั้งหมด 5 ตัวดังนี้ 1. ลุงจีแมนอดีตร่าง Astro Toilet อันนี้ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าลุงจีแมนโหดมากๆ 2. ปู่วิทย์ในอดีตร่าง Astro Toilet อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะปู่วิทย์เป็นอดีตคู่หูของลุงจีแมนตั้งแต่ตอนที่เป็น Astro Toilet แน่ๆ เพราะงั้นยศต่างๆของปู่วิทย์ก็น่าจะสูงพอๆกับลุงจีแมนครับ 3. ดัชเชส Astro Toilet เป็นตัวละครที่มีพลังในการต่อสู้ ตอนนี้น่าจะโหดที่สุดในเรื่อง และผมคิดว่าน่าจะต่อกรกับไททันได้อย่างสบายๆ 4. Carrier Astro Toilet ยานรบขนาดใหญ่ที่สามารถพกพาพวก Interceptor Astro Toilet ได้อย่างน้อย 4 ตัว แต่ผมคิดว่ามากกว่านั้น 5. Mothership Astro Toilet ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ ผมว่ามันคือยานแม่ที่ข้างในมีพวก Astro Toilet อีกเพียบ เป็นกองทัพแน่นอนครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่ามันจะต้องมีอีกอย่างแน่นอน เรื่องที่ 13 สิ่งที่น่าสนใจและหากรากมากๆก็คือ ทุกวันนี้คือฝั่ง Skibidi Toilet และฝั่งพันธมิตร คือโดอุปกรณ์ของ Astro Toilet มาใช้หมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ที่เอาแขนของ Detainer Astro Toilet มา ที่ Large Cameraman ที่เป็น Point of View ก็เอาปืนของ Astro Toilet มาใช้ แถมล่าสุดที่ Mutant ก็อุปกรณ์ของพวก Astro Toilet มาต่อกรกับพวก Astro Toilet เอง อย่างห่าเลยฮะ เอาจริงๆทุกวันนี้เหมือนพวก Astro Toilet มาอัปเกรดให้แบบฟรีๆให้กับพวกพันธมิตรเลยฮะ อารมณ์แบบเทคโนโลยีเจ๋งนักหรอ ก็แหลมดี ขโมยซะเลย สรุปคือตอนนี้พวกพันธมิตรไม่ต้องไปสร้างเทคโนโลยีอะไรมาอัปเกรดละ รอเก็บไอเทมรู้จากพวก Astro Toilet แทน ตอนนี้ผมนึกว่าเกมฟาร์มเลเวล Astro Toilet ขำกรากเลย เรื่องที่ 14 ตัวของ Astro Toilet ทุกตัวจะมีพื้นฐานอย่างหนึ่งคือ สามารถบินได้ด้วยธรรมชาติ ไม่ต้องใช้ jetpack แต่จะใช้เทคโนโลยีของพวกเขาอย่างเดียว อารมณ์เหมือนกับเป็น UFO ครับ ซึ่งสามารถบินได้ตลอดเวลา แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่า มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อไอ้เทคโนโลยีนี้จะเปราะบางเหลือเกิน แค่โดนยิงก็หยุดชะงักแล้วฮะทำให้ขยับไม่ได้อีกต่อไป เรื่องที่ 15 เป็นเรื่องที่การันตี และได้ยืนยันอย่างเป็นทางการจากคุณบูมแล้วครับว่า พวก Astro Toilet เป็นเอเลี่ยนที่บุกมาจากนอกโลกจริงๆ เพราะในคำอธิบายคลิปในตอนที่ 74 เราจะเห็นว่ามันมีเขียนคำว่า Astro Fleet Invade the Earth หรือก็คือกองยานของพวก Astro Toilet บุกโลกนั่นเองทำให้เรามั่นใจได้อย่าง1,000,000%แล้วครับว่าพวก Astro Toilet ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากโลกจริงๆ และใช่ฮะ นี่เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าลุงจีแมนเองก็เป็นเอเลี่ยน และไม่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นเองครับ เพราะลุงจีแมนเป็น Astro Toilet ตั้งแต่แรก เรื่องที่ 16 ทฤษฎีที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้ เกี่ยวกับการอธิบายอดีตก็คือ จากตอนที่ 14 เราจะเห็นภาพลุง G-Man เป็น Astro Toilet ใช่ไหมเลยครับ และผมคิดว่าลุง G-Man มีเหตุผลอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องมาที่โลก และเขาก็ได้เริ่มแพร่พันธุ์กองทัพ Skibidi Toilet ไปยังกลุ่มมนุษย์ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคำสั่งที่ Astro Toilet สั่งให้มายึดครองโลก และแพร่พันธุ์ส้วมนั่นแหละ ซึ่งหลักฐานที่มายืนยันเรื่องนี้ ก็คือจนถึงตอนที่ 60 ลุง G-Man กับพวก Astro Toilet ยังร่วมมือกันอยู่นั่นเองทำให้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า ยังไงสาการมาของลุง G-Man คือมาเพื่อยึดครองโลก หรือทำอะไรสักอย่าง และด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ลุง G-Man ก็ได้หักหลังกลุ่ม Astro Toilet ไปในตอนที่ 60 นั่นเอง ผมคิดว่าสรุปแบบนี้ดูสมเหตุสมผลที่สุดจากหลักฐานที่เรามีมาครับ เรื่องที่ 17 ปัจจุบัน Astro Toilet ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Mothership Astro Toilet ซึ่งจากที่แฟนๆ ไปวัดมา เราจะเห็นได้ว่าตัวของ Mothership Astro Toilet สูงกว่า Titan Cameraman ถึง 4 เท่าเลยครับ และตัวของ Mothership Astro Toilet ยังไม่ติดตั้งอาวุธอะไรให้เราเห็นอีกด้วย แต่ก็อาจจะซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้ครับ เรื่องที่ 18 ตัวของรูปแบบการบุกกองยานทั้งหมดจริง ๆ แล้ว คุณบูมได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars เยอะมากพอสมควรเลยครับ อย่างตัวของ Mothership Astro Toilet เอง ก็คือดีไซน์ที่เอาอุปกรณ์และยานรบของ Star Wars มาเติมต่อกัน นี่ถ้าคุณบูมใส่เพลง Star Wars ได้คงใส่ไปแล้ว เรื่องที่ 19 หากเราดูดีๆแล้ว พวก Astro Toilet ในปัจจุบัน จะมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นครับที่มีแกนกลาง แบบพวกไททัน โดยจะมีแค่ 4 ตัวคือ Destructor Astro Toilet Carrier Astro Toilet หรือแม้แต่ลูกกระจอกอย่าง Strider Astro Toilet ก็มีครับ ซึ่งใช่ฮะ และอีกตัวที่มีก็คือลุง G-Man ร่าง Astro Toilet นั่นเอง แสดงว่าสำหรับพวก Astro Toilet แล้ว แกนกลางอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานหลักของพวกเขา แต่เป็นเพียงแค่ทางเลือกครับ ต่างจากพวกไททันที่ทุกตัวจะเลือกแกนกลางเป็นแหล่งจ่ายพลังงานหลักครับ เรื่องที่ 20 มาปิดท้ายที่ อเจดัชเชส Astro Toilet กันครับ 1. อเจดัชเชสเป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่คุณบูมออกมายืนยันชื่อครับ 2. Duchess Astro Toilet เป็น Astro Toilet เพศหญิงตัวเดียวของเรื่อง 3. ปัจจุบันมีเพียงเธอเท่านั้นที่ไม่ใส่หมวก 4. Duchess Astro Toilet เป็นตัวละครหญิงตัวที่ 2 ที่ได้รับการพากย์เสียงหลังจากเคที่ครับ ซึ่งปัจจุบันจะมีตัวละครหญิงแค่ 3 ตัวเท่านั้น ที่ได้รับการพากย์ผมคิดว่าอีกไม่นานคุณบูมน่าจะเอาตัวละครหญิงเข้ามาพากย์เพิ่มอีกเพียบครับ และใช่ฮะ ในปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ครับว่า ใครเป็นคนให้เสียง Duchess Astro Toilet และเคที่กันแน่ 5. Duchess Astro Toilet ได้โมเดลมาจากจิลวาเลนไทน์ก็จบไปแล้วนะครับกับ 20 ความลับของกลุ่ม Astro Toilet แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ